พลังคิด
สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกับรายการพลังคิดทุกเช้าวันอาทิตย์แบบนี้นะครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ครับ ผมสงสัยจังเลยว่าทำไม1ปีถึงมี 365 วัน แถมบางปีมีถึง 366 วันอีกนะครับ
ค่ะ ก็เนื่องจาก 1 ปีมาจากการหมุนของโลกรอบดวงอาทิตย์ และเราทราบว่าโลกหมุนรอบดวงอาทิตย์ครบ 1 รอบใช้เวลาประมาณ 365 วันกับ 6 ชั่วโมง ดังนั้น 1 ปีจึงมี 365 วัน และเศษอีก 6 ชั่วโมงเมื่อสะสมรวมกันเข้าหลาย ๆ ปีก็ครบ 1 วัน เราจึงเห็นว่าบางปีมี 366 วันนั่นเองค่ะ
น้องๆ ยังสงสัยเรื่องอะไรก็ถามกันเข้ามาได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมช่วยกันตั้งชื่อผมเข้ามาด้วย ชื่อไหนได้รับคัดเลือกก็รับรางวัลกันไปเลย สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี